สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายกายบ้านทุ่ง มาเบิงสิพาพี่น้องมาเบิง ต้นไม้ประดับไม้มงคลเนาะค่ะ มาเบิงว่า พร้อม ว่าสิ เฮ็ดกัดสีเนาะกัดสีใบ ให้สวยงามเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเฮ็ดจั่งใดวิธีกัดสีใบให้สวยงามเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แสงเงินนะคะนี่ค่ะ แสงเงินแสงทองเนาะค่ะ ค่ะ ใบสวยขนาดค่ะ แสงเงินแสงทองค่ะ อันนี้ก็ซุบเปอร์เรดนะคะซุบเปอร์เรด นะคะ นี่ก็แสงเงินแสงทองค่ะ ซึ่งเป็นเบี้ยน้อยนะคะเพิ่งจะเอาออกนะคะ เบี้ยน้อยๆอยู่เพิ่งจะเอาออก เพิ่งจะเอาออกมาเนาะค่ะ ใกล้สิติดกำลังติดเนาะค่ะกำลังติดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอาบอนสีมาไว้นำเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้สิ มาเฮ็ด ทำการฟอกสีเนาะค่ะฟอกสีกัดใบเนาะค่ะกัดใบให้สวยงามเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งใดวิธี ฟอกสีกัดใบเนาะค่ะ ค่ะตัวนี้ก็พามาเบิ่งแล้วล่ะ เทื่อหนึ่งแล้ว ค่ะมีดอกนี่ล่ะค่ะที่เห็นดอก เดี๋ยวดอกก็จะร่วงเนาะค่ะ ดอกร่วงแล้วก็สิหล่น ร่วงลงมานี่ สิเกิดเบี้ยน้อยๆเนาะค่ะ มาค่ะ วิธีกัด ฟอกใบ ให้สวยงามเนาะค่ะกัดสีใบเนาะค่ะ จ้ะนี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะเปลือกบักนาวจ้ะ เปือกบักนาวมีประโยชน์เนาะค่ะ เปือกมะนาวมีประโยชน์นะคะในครัวเฮาเนาะค่ะหลังครัวเฮาเนาะค่ะอย่าทิ้งค่ะอย่าถิ่มอย่าถิ่มเด้อค่ะ ค่ะเปลือกบักนาวค่ะ ค่ะ โดยการฟอกสีกัดใบของ ต้นไม้ประดับไม้มงคลใบ ออกสีแดงผู้ใดว่าใบบ่สวยบ่งามเนาะค่ะ ค่ะนี่เลยค่ะ มะนาวนะคะวางไว้เลยค่ะ วางไว้ซื่อๆค่ะวางไว้ซื่อๆวางไว้แบบนี้ล่ะ เขาก็สิทำการ ฟอก ใบกัดสีใบเองเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ฟอกเที่ยหนึ่งแล้วเด้ค่ะนี่สีงามกว่าเขานี่ไอ้หมู่นี้เอามาปลูกใหม่แล้วบ่ทันได้ฟอกเนาะค่ะ ค่ะ ไอ้นี่ก็ฟอกแล้วเนาะค่ะใส่ไปแล้วเที่ยหนึ่งนี่ค่ะ จนว่าแห้งอันนี้ แห้งแล้ว นี่ค่ะใบงามกว่าเขาเนาะค่ะ วันนี้ใส่อีกค่ะ ค่ะใส่ไว้จั่งซี้ล่ะค่ะบ่ต้องเฮ็ดอิหยัง จักอย่าง ทิ้งไว้แบบนี้เลยเนาะค่ะทิ้งไว้แบบนี้ค่ะเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะผู้ใดก็เฮ็ดได้ค่ะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆนะคะที่มี ไม้มงคลแบบนี้นะคะแบบใบแดงๆแล้วว่าอยากได้ใบสีสวยงามกว่านี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ วางไปเลยค่ะเปลือกบักนาวบีบน้ำออกก่อนเด้อค่ะบีบน้ำออกหลังครัวเราเนาะค่ะในครัวเราน่ะค่ะ บีบน้ำหลังจากเราทำอาหารทำกับข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เปลือกบักนาวเก็บไว้เลยค่ะใส่ได้เบิดค่ะบอนสีก็ใส่ได้ค่ะ บอนสีค่ะ ใส่ได้คือกันค่ะ ใส่ได้คือกัน ค่ะ เวลารดน้ำเนาะค่ะเวลารดน้ำก็รดไปธรรมดานี่ล่ะ รดไปธรรมชาติเราค่ะรดไปเลยเนาะค่ะ รดไปเลยบ่ต้องเอาออกบ่ต้องอิหยังก็รดไปแบบนี้เลยค่ะ ก็วางไว้แบบนี้ล่ะ วางไว้แบบนี้เลยก็ รดน้ำตามปกติเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ ขอจบ คลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า
บ่ทันเจ็บที่มากกว่านี่ <laughs> ไปเบิด